ภาพการเสพยาเสพติดเนาะ มือใครไม่รู้แต่เป็นของคนบางคนอะเอางี้ว่านะอันนี้คือเสพยาจากมือถือแตงโมครับ คนเสพยาเนี่ยนะครับเป็นใครอย่าไปว่ากัน
เสพยาหรือเปล่ายังไม่รู้นะ แต่ว่าเห็นมันเป็นสีขาวอ่ะ
น้องแตงโมอ่ะก็ไปรู้ว่ามีใครเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนาะ
มันจะมีขบวนการดิสเครดิตเขา ด้วยการทำยังไงก็ได้ไม่ให้เชื่อข้อมูลที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือแตงโมที่จริงมีคนอยากจะซื้อด้วยซ้ำไปและเขาก็เลือกที่จะไม่ขาย
วันนี้เดี๋ยวผมให้อาจารย์ปานเทพเนาะเนื่องจากสื่อมวลชนกังวล
ส่งผิดนะสิโทษที
เรื่องการเปิดคลิปเสียงการเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมอยากให้อาจารย์ส่งเมื่อเช้าที่ผมให้อาจารย์ดูไอ้คำสั่งไม่ฟ้องของอัยการ ให้นักข่าวด้วยอาจารย์
โทษทีผมส่งผิดนะ ส่งมั่วเลยส่งสลิปไปอีก
คืออย่างนี้ครับ
เดี๋ยวผมส่งให้
ผมเคยถูกฟ้อง ทั้งหมด3คดีเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการเอาคลิปเสียงไปเปิดเผยนะครับซึ่งมันมีบรรทัดฐานนะครับว่าไม่ผิดตามกฎหมาย นะครับแล้วก็กสทช.ก็มาให้ปากคำกับเจ้าที่ตำรวจนะว่าการที่จะผิดปฏิรูปเหมือนที่ตั้มได้มีการฟ้องผมมา3คดีนะครับ ไม่เป็นความผิดนะครับ สมมติคนที่1คุยกับคนที่2แล้วก็มีการบันทึกเสียงซึ่งกันและกันเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่มีความผิดกฎหมายไม่เป็นข้อหาดักฟังโทรศัพท์ แล้วก็คนที่1ที่2เนี่ยเอามาให้คนที่3เนี่ย นะครับก็สามารถเปิดเผยได้นะครับไม่ผิดตามกฎหมายดักฟัง นะครับอันนี้เดี๋ยวผมให้อาจารย์ปานเทพส่ง ที่อัยการสั่งไม่ฟ้องให้ดูเป็นตัวอย่างดังนั้นไม่ต้องกังวลครับนะ ที่ เต้เนี่ยไปขู่บังแจ็คหรือขู่ใครต่อใครว่าถ้าเอาคลิปเสียงมาเปิดเผยก็จะฟ้อง ว่าดักฟังเนี่ยไม่ใช่นะครับเพราะว่าผมเคยถูกฟ้องมาแล้ว3คดีนะครับก็
เดี๋ยวส่งให้เลยครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์ส่งให้เลยนะครับทุกคนจะได้สบายใจนะ
ครับ
ไม่มีความผิดครับตามกฎหมาย
คือจริงๆนะครับวันนี้เดิมทีเราคุยกันว่า คุณอัจฉริยะเขาจะเปิดคลิปไหม เพราะว่าเสียงที่สนทนากันนะครับ คุณอัจฉริยะก็ยืนยันได้ว่าการเปิดเผยอย่างนี้ไม่ผิดกฎหมายและมีคดีตัวอย่างมาแล้วที่คุณอัจฉริยะเคยพิสูจน์ในชั้นศาลนะครับ แต่ที่เราตัดสินใจว่าไม่เปิดในชั้นนี้เพราะเราไม่เห็นประโยชน์ เพราะเราแค่แยกกันเดินเท่านั้นไม่จำเป็นจะต้องทำให้ใครได้ผลกระทบ โดยไม่จำเป็นนะครับ เพราะยังไงถึงแม้วิธีการต่างกันนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องทำให้เกิดความเสียหายต่อกัน หวังว่าเราก็เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันในเวลาตอนนี้ ยกเว้นว่ามันมีเหตุจำเป็นมากกว่านี้ก็คุยอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณอัจฉริยะเลยนะครับ
จริงๆเรามีมาก
ครับ
นะเรามีมากที่เราได้รับมาอยู่แล้ว
หรือยกเว้นคุณเต้จะท้าทายคุณอัจฉริยะให้เปิดอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนั้นก็ผมว่าคุณอัจฉริยะพร้อมเปิดอยู่แล้ว
ผมเปิดอยู่แล้วผมบอกให้เลย เนาะ
ผมว่าเขาน่าจะเล้าไม่เลิกคนนี้
ครับ โอเคไหม
โอเคแฟร์ไหมเพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยเรามีการส่งให้กับ ทีมงานเราหลายคนนะเรื่องคลิปเสียงเนี่ย ดังนั้นเนี่ยผมต้องบอกว่าเราทำเนี่ยนะครับผมบอกให้เลยว่า อย่าคิดว่าเราไม่มีนะต้องบอกว่าอย่าคิดว่าเราไม่มีนะครับนะ
เอาอย่างนี้เราคิดเรื่องงานใหญ่เป็นหลักคือตัวคดีถ้าคุณเต้เห็นแก่คดีนะครับ ต้องช่วยให้ข้อมูลกับพวกเราและสื่อทุกคนที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่ต่อรอง หรือว่ามีความคิดเห็นในเรื่องที่มันเป็นเรื่องในอดีตมาปะปนกับเรื่องที่เรากำลังแสวงหาให้กับคุณความจริงให้กับคุณแตงโม นะเอาหลักการนี้นะครับที่เหลือผมก็พยายามชี้แจงให้ได้อย่างดีที่สุดอยู่แล้ว
เนี่ยผมบอกให้เลยนะครับคลิปเนี่ยผมมีหมดอยู่แล้วนะ ผมมีหมดแหละแต่ว่า
ผมได้ฟังหมดแล้วด้วยครับ
อยู่ที่มันจะเปิดไม่เปิดเนาะ นะครับ
เอาเป็นว่าเห็นแก่งานใหญ่แล้วกันนะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวนิดนึง
เอ้าถามว่า
อาจารย์ปานเทพเคยได้ยินเสียงคลิปหรือยังคะที่พี่เต้กับบังแจ็คเขาคุยกัน
ได้ยินครับ
พร้อมจะเปิดไหมคะ
ไม่เปิดไงผมบอกแล้วว่า ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปิดให้ใครได้รับผลกระทบโดยไม่จำเป็นเพราะมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเป้าหมายของเราในเวลาตอนนี้ถูกไหมครับเป้าหมายของเราถึงแม้วิธีการต่อกันก็ไม่มีความจำเป็นแล้วต้องให้เกิดความเสียหายต่อกันโดยไม่จำเป็น
อ่ะผมไปดูภาพหนึ่งแล้วกัน ภาพหนึ่ง ภาพการเสพยาเสพติดเนาะ มือใครไม่รู้นะครับมือใครไม่รู้นะแต่เป็นของ คนบางคนอะเอางี้ว่านะอันนี้คือเสพยานะให้เห็นนะครับ
อันนี้ไม่ได้
จากมือถือแตงโมครับ
หนึ่งในภาพหนึ่ง
นะ
ที่กู้มาได้
ที่กู้มาได้ นะครับคนเสพยาเนี่ยนะครับเป็นใครเดี๋ยวไปว่ากัน
อันนี้ในวันเกิดเหตุด้วยไหมคะ
ยังไม่บอกครับ
ไม่บอกครับแต่ว่าเอานี่เป็นให้เห็นว่ามีการเสพยาครับ นะ
เป็นการบ้านให้คิด
โอเคเป็นการบ้านให้คิดนะครับ
เสพยาหรือเปล่ายังไม่รู้นะแต่ว่าเห็นมันเป็นสีขาวอ่ะผงสีขาว
อันนี้คือถ้าเป็นภาษาบ้าน
แล้วก็มีหลอดนะ
ยาเค นะก็คือโจ๊กเกอร์นะอันนี้ผมไม่ดูเนาะจริงๆผมบอกแล้วว่าพวกผมมีหมดแล้วนะครับอยู่ที่ว่าเต้ท้าทายจริงหรือเปล่าท่านเต้แน่จริงฟ้องมาเลยเดี๋ยวจะเปิดกันในศาล แล้วผมจะเปิดให้สื่อมวลชนทราบเลยวันนั้นถ้าผมได้รับหมายศาลเนาะ นะ เรามีเยอะครับคลิปอะนะเราก็ได้มาหมดแล้วนะ
อาจารย์ครับ
คลิปได้แล้วใช่ไหมครับเห็นแล้วนะ
กรณี 4 ทุ่ม 19 กับ 4 ทุ่ม 22 เนี่ยที่มี ผู้แอบอ้างขณะเนี้ยมีผู้แอบอ้างว่าถ่ายแล้วส่งไปให้บังแจ็คเนี่ย
อ๋อมีผู้แอบอ้างว่ารับจ้างจากบังแจ็คและส่งให้บังแจ็ค
ใช่ครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ3 ปีแล้วเหมือนกันแล้วก็ถูกถล่มอย่างหนักเลยเพื่อเหมือนทำให้ไม่ให้มีใครฟังคลิปนี้อันนี้ข้อที่1นะครับ ข้อที่2มีคนไปสร้างคลิปเพิ่มเติมเช่นการถ่ายวิ่งไปด้วยเรือก็ดีหรือวิ่งผ่านก็ดีมาปะปนให้เหมือนกับว่ามันเป็นภาพชุดเดียวกัน แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ภาพที่มาสร้างทีหลังมันไม่อยู่ในเครื่องของคุณแตงโมยกเว้น2คลิปนี้ ที่อยู่ในเครื่องของคุณแตงโมอันนี้อันที่1นะครับ อันที่2ก็คือว่าถ้าคุณจะเซฟจากการส่งให้นะสมมุติเป็นเครื่องคุณแตงโมจริงนะครับ คุณต้องเซฟวันที่24กุมภาพันธ์เวลา 4 ทุ่ม 19 นาทีกับ 4 ทุ่ม 22 นาทีเปลี่ยนเวลาไม่ได้ ก็แปลว่าถ้าคุณจะเซฟในเวลานั้นคุณต้องไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งมันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลกับการที่อ้างว่ารับจ้าง และ บังแจ็คยืนยันเลยว่าเขาไม่เคยจ้างใครและผมไปตรวจคนที่อ้างเช่นนั้นเนี่ยนะครับต้นฉบับเลยนะก็เป็นอวตารครับ ไม่มีตัวตนคนกดไลค์ก็เป็นขบวนการครับไม่มีตัวตนผมก็บล็อกให้หมดครับมันไม่ใช่เรื่องจริงครับ
ผมต้องบอกว่าขบวนการเนี่ยน้องแตงโมอ่ะก็ไปรู้ว่ามีใครเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนาะเกี่ยวข้องกับเว็บพนันอะไรพวกนี้
แล้วถ้าเป็นแก๊งนี้มันจะส่วนใหญ่มันจะสร้างอวตารมาเพื่อดันเพื่อ
ใช่
ว่าเพื่อปั่น
เพื่อปั่น
ก็เหมือนตอนช่วงการใส่ร้ายคนในวังนะครับในช่วงแรกเนี่ยเป็นขบวนการนะครับ
อ๋อ
ช่วงนั้นเนี่ยช่วงแรกๆนี่เรียกว่ากระหึ่มเลยเนี่ยท่วมอินเทอร์เน็ตเลยนะครับวันนี้เพลาไปเยอะเลยไปตรวจสอบดูสิครับก็อวตารเยอะเลยครับแล้วก็คนหลงผิดแล้วก็ช่วยกันแชร์เพราะไม่เข้าใจบางคนก็กลัว ไม่กล้าแตะแต่จริงๆมันเป็นคนละเรื่องกันนะครับ แต่พอถึงขั้นนี้ลองดูช่วงนี้สิครับกระแสเปลี่ยนเนี่ย เห็นไหมครับมันหายไปเยอะเลยตอนนี้
อันที่เราเคยพูดยังไงนะครับ ก็เรามีหลักฐานนะครับ ที่ยืนยันได้เรามีภาพทุกอย่างเราเป็นหลักฐานยืนยันได้นะครับ
ซึ่งเป็นกรณีเดียวกับที่ส่งผ้าให้บังแจ็คหรือเปล่าครับ
อะไรครับ
เหมือนกับกรณีคล้ายๆกับที่ส่งผ้าให้บังแจ็คหรือเปล่าครับ
ใช่ถูกต้องก็แบบเดียวกันเนาะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่า คดีเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับ ยาเสพติดเกี่ยวข้องกับเว็บพนันเกี่ยวข้องกับคนที่มีอำนาจเนาะที่เข้ามาช่วยทางคดีตอนหลังนะครับ
เอาอย่างนี้ครับผมจะเล่าให้ฟัง เมื่อคืนนี้บังแจ็คเนี่ย คุยกันในไลน์กลุ่มนะครับแล้วก็เป็นข้อความภาษาอังกฤษ กล่าวโดยสรุปก็คือว่ามันจะมีขบวนการดิสเครดิตเขา ชุดเดียวกันกับเมื่อ3 ปีที่แล้วด้วยการทำยังไงก็ได้ไม่ให้เชื่อข้อมูลที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือแตงโม และทำเป็นขบวนการทำต่อเนื่องและเกือบทั้งหมด บังแจ็คบอกว่าแน่จริงเปิดตัวจริงมาและโชว์หลักฐานตัวจริงมานะครับไม่ใช่อวตารและอวตารทั้งหมดนะครับคือตัวปลอมไม่มีตัวตนทั้งสิ้น และเขาโดนอย่างนี้เมื่อ3ปีแล้วจนไม่มีใครสังเกตหรือสนใจข้อมูลเหล่านี้ทำสำเร็จนะครับ แต่3ปีผ่านไปเนี่ยตอนนี้ความจริงเราค่อยๆตรวจทานทั้งหมดเราก็พบว่าข้อมูลของบังแจ็คที่เขาพูดเมื่อ3ปีแล้วเนี่ยมันมีข้อมูลที่เราเห็นว่ามีน้ำหนักและมีเหตุผลที่ต้องมาพิจารณา ก็อยากคืนความเป็นธรรมให้กับบังแจ็คด้วยถ้าเขา ปั่นข้อมูลเมื่อ3ปีแล้วเขาคงไม่ส่งมอบให้กรมสอบสวนคดีพิเศษวันนี้เพื่อพิสูจน์ความจริงจริงไหมครับพูดตามตรงเลย นะครับ
เขามีสิทธิ์ไม่ให้ก็ได้
ใช่มีสิทธิ์ให้
มือถือ
และบังแจ็คก็แจ้งให้ทราบในมือถือว่า ในเมื่อคืนนะครับที่จริงมีคนอยากจะซื้อด้วยซ้ำไป และเขาก็เลือกที่จะไม่ขายเพราะเขาเห็นว่าศักดิ์ศรีและสัจจะและการคืนความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโมนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับอันนี้ก็พิสูจน์ตัวตนนะครับไม่งั้นโทรศัพท์มาไม่ถึงเมืองไทยหรอกครับป่านนี้ก็ไปอยู่ที่อื่นไปแล้วครับ โอเค
ได้บอกไหมคะว่าขอซื้อในราคาเท่าไหร่
เขาไม่ได้บอก เอาเป็นว่ามีบทสนทนาบางอย่างอ่ะที่เขาพูดถึงตัวเลขอ่ะ นะครับแต่เขาก็
ไม่ขาย
ยังไม่ขายอยู่ดีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ